โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะฮะ ในรอบนี้ผมจะพยายามเล่นเจ้ากัปตันกวิ้นก็แล้วกันนะ ไปลองเล่นมารอบนึงแล้วนะฮะ แตก7ไอเวนเอ้ย น่าจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะฮะ เห็นว่าจะให้เล่นเจ้ากวิ้นสาย freeze กับ healing ใช่ไหม ไอ้มาอีกแล้วไอ้กวิ้นมึงมา healing มี freeze มีโอเค good healing มี freeze มีนะฮะ ทุกๆ1วิจะ recovery จาก freeze ที่อีกฝั่งหนึ่งแปะ นะ ประมาณนั้นนะ แล้วก็ยิ่ง heal เยอะ ulti ยิ่งแรงอ่ะประมาณนั้นนะ ก็เดี๋ยวจะเอา freeze เป็นหลักนะ เพราะว่ายิ่งอีกฝั่งหนึ่งโดน freeze ตลอด ก็ยิ่งจะทำให้เจ้ากวินมันได้ healing มาเรื่อยๆ แล้ว healing ที่มาเรื่อยๆ มันจะทำให้ damage ของ ulti มันแรงขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวไป กับอะไรดี โอเค ไอ balance scale นี้ค่อนข้างจะใช้ได้ดีนะ จะเป็นการเพิ่ม EXP นั่นเองทุกคน เอา Play Safe Scarlet Hood นะฮะ แล้วก็รอครับผม เดี๋ยวเก็บดอกเบี้ยกันแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าเจ้าตัวละครตัวนี้มันตีช้านะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมอาจจะไปสายของ Healing Freeze เป็นหลักก่อน นะ เพราะว่าค่า cri กับค่า Dodge มันก็ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวไป Dodge Healing แล้วก็ Freeze ก็แล้วกันนะ 3 ค่าหลัก เอาค่าหลบหลีก แล้วก็ Healing แล้วก็เอาเป็น Freeze นะเจ้า Spirit ช่างมันนะ แต่ว่ารอบนี้ก็ต้องบอกว่างานหยาบเล็กน้อย เพราะว่าอะไรเพื่อนๆ เพราะว่า <laughs> มันมี Haste นะ ซึ่ง Haste มันสามารถเอามาหักล้างกับ Debuff Freeze ได้นั่นเองนะ มันอาจจะทำให้ผมไม่สามารถเปล่งประสิทธิภาพได้สูงสุดของสายนี้นะฮะ เยี่ยมเอ้ย ไข่เพนกวินดูอ้วนอ้วนอ้วนดุกดิกน่ารักดีนะฮะ 320 ทำไมตรงเป๊ะแบบนี้ นั่นก็หมายถึงว่าผมยังไม่มีค่า healing แม้แต่นิดเดียวนะฮะ เอาเป็น freeze cri นะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเอาค่า dodge โอเค เอาเป็น dodge healing dodge freeze นะ มันจะได้มา combo ในรูปแบบแปะ frost แล้วก็ทำเป็น healing แล้วก็เอาค่า healing during travel total HP recovery during travel หมายถึงในช่วงขนาดที่มันจะไปอย่างนี้ป่ะ ก็ประมาณ 2-4 วินะ อ๋อ นั่นก็หมายถึงว่าขนาดที่ว่าเจ้าไข่นี่กำลังจะลอยไประเบิด ถ้าผมมีฮิวที่เยอะขึ้นมันก็จะแรงขึ้นใช่ป่ะ เออ นี่ไง บวก total HP recovery ก็ง่ายๆ ระหว่างนี้ถ้าผมฮิวขึ้น1,000มันก็จะเป็น 1,300 damage พวกนี้สินะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะบ้าไปแล้วหรือเปล่า มันดูโกงไปนิดนึงนะฮะ ฉะนั้นผมต้องมีค่าฮิวที่เยอะ ซึ่งค่าฮิวที่เยอะมันจะต้องมาจากการแปะ frost เยอะๆ ใช่ไหม เออ มา haste ไม่อยากได้ haste เลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้projectile ของ ulti มันไวขึ้นนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปโฟกัสตรงนั้นก็แล้วกันเนาะ เอา random ครับผม Base Attack Dodge ไม่เอานะ Persistent Explosion ก็ไม่เอา เอาเป็น Haste Dodge จัดมา แล้วก็เดี๋ยวเอา Healing Buff 1 อันเดี๋ยวผมจะแปะไว้นะฮะ ไอ้เจ้ากัปตันกวินนี่ค่อนข้างที่จะตีช้านะทุกคน ฉะนั้นผมจะไปหวังกับ Base Attack เพื่อที่จะเพิ่ม Attack Speed ก็บอกไว้เลยว่าน่าจะเป็นสายที่ไม่ work นะ โอแค่220นะ ไอ้นี่ผมคิดว่าผมน่าจะชนะนะ น่าจะนะ กัปตันกวิน เออ 280 ขึ้นลงตาม healing amount ช่วงเวลาที่มันกำลังเดินทาง โอเค Freeze Dodge Fury Dodge เอามาแปะไว้ มาแปะไว้ แล้วก็ Dodge Boost ครับผม เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเป็น Dodge Healing ทำไมกูไม่กดไอเวรเอ้ย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอา Healing Reg นะทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวละครตัวนี้จาก Talent ของมันมันจะน่าจะแทบจะเรียกว่า heal ทุกๆประมาณ 1 วิเลยนะฮะ นั่นก็หมายถึงผมจะต้องแปะ freeze ใส่ศัตรูให้ได้ตลอดเวลาด้วยนะ ไหนขอดูค่า debuff freeze ของคุณหน่อยสิ อ่ะโอเค เริ่มจะโดนละ เหลือ 2 เหลือ 1 เหลือ 0 เหลือ 3 แล้วก็จะโดนหักล้างจากค่าhaste โอเค อ่ะแสดงว่าตอนนี้ผมยังหวังอะไรกับมันไม่ได้นะ มันจะต้องมีค่า freeze ที่มากกว่านี้นะ อ่ะ ตรงนี้น่าจะแพ้ครับผม กลายเป็นว่าผมโดน freeze มากกว่าเขาแปะผมโอเค อ่ะ แต่ว่าเจ้าแพนด้าก็ damage แค่หนึ่งดี อันนี้ level up ก็จะได้เลือดนะ อันนี้ถ้าเกิดชนะจะได้ damage ผมมี heal แล้วอ่ะ ไม่ต้องแล้วนะ อันนี้ skill ที่ 3 ราคาจะลดลง 60 บาท ผมได้เลือดตรงนี้แล้วใช่ไหม แต่ผมจะเล่นหลายสาย ฉะนั้นเอาเจ้า Heart Amulet มาแล้วกันนะฮะ Healing ตรงนี้Healing ตรงนี้นะฮะ ตีแล้วแปะ freeze แล้วก็ Dodge Boost นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีการติด cri จะมีการ Healing เอามาแปะไว้อันนึงนะ มันจะได้มี loop มา Healing เพื่อที่จะออกพวก Therapy Ray พวก ulti จะได้แรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ ผมเอาแต่ของเติมเลือดมาเลยก็แล้วกันตอนนี้นะฮะ โอ้ได้ Dodge Boost มา 3 แบบนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะ เจ้ากอบลินยังไง ทำทรงจะเล่นสายตีเหรอครับเนี่ย ถ้าเกิดเล่นสายตีก็น่าจะไปหวังกับ Vanguard พวกนี้สิเนาะโอเค ก็อาจจะเป็นสายที่ถูกต้องนะ เพราะว่า Vanguard ของคุณมันจะเป็น Magic Damage ที่มันจะมา combo กับ talent ของคุณนะฮะ อันนี้ผมน่าจะชนะทุกคนเรียบร้อย เจ้าน้องไข่ของน้องถ้าเกิดยิ่ง มันยิ่งไปช้า แล้วผมฮิวหนักๆ มันยิ่งแรงนะ ยิ่งมันเดินทางช้า ยิ่งทำให้ผม มี damage ที่แรงขึ้นนะ Base Reg ไอ้นี่Crit Defense ครับผม สายสปิริตผมจะไม่เล่นนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมีสาย freeze มาผมจะแปะไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันได้ใช้นะ ไอ้นี่ลดการ healing เอาลด healing ไว้อันหนึ่งด้วย ยังไงผมก็ต้องเล่นสายพวกยื้อเกมอยู่แล้วนะ ฉะนั้นการที่ว่าผมจะต้องเตรียม skill เอาไว้ลดค่า healing ตอน late game พวกนี้มันก็น่าจะเป็นอะไรที่จำเป็นอยู่แล้วเนาะ Uplifting กับการตีโอเค ก็ถ้าเกิดเล่นสาย Base Attack เป็นหลัก ผมก็จะยิ่งได้เปรียบเล็กน้อยจากการที่ผมมีค่าหลบที่มากกว่าคนปกติเล็กน้อยนะเบาๆ โอ้โห300 กว่าเรียบร้อย โดน damage ไป 5 โอเค โอ้เล่นกันกอบลิน3ตัวเลยว่ะ รอบนี้จะมาซ่อมอะไรกันวะเนี่ยพวกมึง เจ้ากอบลินเป็นตัวละครที่ผมชอบหยิบที่สุดนะ เพราะว่ามัน auto random ได้ทุกคน มันถอดสมองเล่นดีนะ ตีไม่ได้เพิ่มมากขึ้น แต่ haste ถ้าติด freeze เยอะจะมีการแปะ haste เอาตีก็ได้มา ตรงนี้ขอ random หนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็เอา healing reg ไอ้นี่ขอเอาตีไว้อันนึงได้ไหมอะจะได้มีค่า haste แต่ว่า healing haste ก็ไม่เลวเอา healing haste ก็แล้วกันนะฮะ Regen Control 1 อัน แล้วก็ Fury Freeze 1 อัน โอเค เจ้า Prevent Dodge ไม่ใช่ option นะ เจ้า Goblin นี้ตั้งใจจะไปสาย Haste ให้ไวๆเลยหรือเปล่า เพราะว่าเขามี Divine Pattern Road นะฮะ นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเขามีเคียวเซี่ยวจันเขาจะเก่งมากๆเลยทุกคน โอเค Charge Missile อะไรเริ่มจะมาแล้วด้วยนะฮะ น่าจะเล่นสาย Haste ซึ่งมันตรงข้ามกับสายที่ผมจะเล่นก็คือสายแปะ freeze นะ และปกติเจ้า Goblin Damage มันก็ผสมกันอยู่แล้วเนาะ ตรงนี้ขอเอา Prevent Dodge เพิ่ม Damage เล็กน้อยนะฮะ แล้วก็เอา Freeze คริติดไว้อันนึงจะได้ขึ้นสายเนาะ แล้วก็เอา Random ครับผมFreeze Attack เป็น Base Freeze แล้วก็เอาเป็น Freeze Shell ครับผม โอเค แค่นี้ผมก็จะค่อยๆที่จะเริ่มมี Damage จาก Freeze Damage ได้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเปิดแอร์แป๊บนึงฮะเจ้ากอบลินยังไง กอบลินตัวนี้สาย dodge โอเค จะพยายามเล่นสาย dodge ก็เป็นสิ่งที่ดีดีมากๆด้วย ตอนนี้ผมต้องการ Healing Dodge นะ ผมยังไม่มีเลยทุกคน นี่ผมอยากได้ skill นี้นะ มันจะได้มาช่วย Healing ให้ผม เพราะผมเริ่มหลบได้เยอะแล้วนะฮะ แล้วยิ่งถ้าผมมี Healing Dodge Ulti ผมน่าจะแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะ โอเค เริ่มแปะ freeze ได้ประมาณ 300-400 แล้ว แล้วเขาก็จะโดนตลอด ผมจะมี Healing มาตลอด โอเค เริ่มแนวโน้มจะดีเล็กน้อยแล้วว่ะ Random ครับผม Base Haste นะ Basic Haste แล้วก็ Healing Freeze จัดมา Attack Miss จำเป็นไหม จริงๆผมว่ามันจำเป็นนะ ต้องใช้เอามา แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Fury Freeze นะ โอเค ส่วน Cri Defense Cri Defense ยังไม่เห็นแนวโน้มว่าจะมีคนเล่นนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมไปหา Damage จาก Therapy Ray หรือไม่ก็ Freeze Damage ให้ได้ก่อนดีกว่านะ คุณพี่ Hidden Blade ยังไงครับผม ยังไม่มีเลยเยี่ยมเอ้ย Healing Dodge ยังไม่มีเลย แย่ละ โอ้ยนี่ อย่าบอกนะกูแพ้ ไอ้เหี้ยมือ ตัว late game ไปแพ้เขาได้ไงวะเนี่ย อ้าวงานหยาบแล้วว่ะ ฮิวเลือดของผมเหลือมันก็มีอะนะมันก็มีฮิวเลือดอยู่นะ อันนี้ต้องขึ้น2ดาวใช่ไหมฮะ อ่ะโอเคงั้นเอามา combo กับไอ้เจ้า Study Note ละกันนะ จะได้ขึ้น2ดาวไวๆนะฮะ Goblin Grinder จริงๆผมอยากได้ Goblin Grinder นะแต่ว่ามันไม่มีดวงไอ้เหี้ยเว้ยCrit Defense นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Healing Haste ตรงนี้ขอเป็น Random ครับผม Fury Crit นะ Random อีกครั้งหนึ่งโอเค Fury Crit ไอ้เหี้ยเว้ย Vanguard ไม่เอานะทุกคนแต่ว่า ผมต้องเอาอ่ะ EXP 4อ่ะเสียดายอ่ะต้องเอานะเอ้ย Healing Dodge เอาเจ้านี่ยังไงก็ต้องกดนะฮะ อ่ะ ผมได้ Healing Amount มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าสถานะ Rage ไวขึ้น พอเข้า Rage ค่า Dodge กับค่าการแปะ Debuff Freeze ก็จะมา โอเค มา ถ้าผมเจอ skill rare ผมจะพยายามกดนะ เพราะว่า Study Note มันคุ้มค่านะฮะ ต่อให้มันไม่ตรงกับสายยังไงผมก็สมควรจะกดมันไว้นะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้ผมขึ้นเลเวลไวขึ้นนะ แล้วถ้าเกิดผมขึ้นเลเวลไวนั่นก็หมายถึงว่าผมจะมีที่เติมเลือดเรื่อยๆนะ แล้วก็พวกเลือดจะเยอะขึ้น พวก base stat ในสายนั้นๆ ก็จะมากขึ้นด้วยประมาณนั้นนะ 200-300 นะก็ไม่เยอะนะ ยังไม่เยอะนะไอ้นี่ healing เพิ่มขึ้นมาจาก Scarlet Hood โอเค กูดชนะบ้างนะ ให้กูชนะบ้าง ตรงนี้ขอเอาเป็นrandom หนึ่งครั้งนะฮะ ได้ Crit Share มา ไอ้นี่เป็น Magic Dodge เอาอยู่แล้วจัดมา ไอ้นี่จะทำให้สปิริตตัวอ้วนขึ้นนะฮะ มันก็จะ save เลือดผมอีกเล็กน้อยนะ แต่ว่าผมต้องการ Freeze Damage มากกว่า ฉะนั้น drop ไว้ก่อนนะ เจ้านี่ผมก็อยากได้ เจ้านี่ผมก็อยากได้ในรูปแบบ Counter Attack แถมจะขึ้นสายไวขึ้นด้วย อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันรอบหน้านะฮะ แต่ว่าดูจากความจำเป็นแล้วผมน่าจะเอา Counter Attack มากกว่า เพราะว่ามันจะได้มา combo กับเจ้า Study Note นะฮะ มันจะได้ EXP จากปกติผมจะได้ EXP 2 จะเป็น 4 เนาะ แล้วก็ถ้าผมเลือก skill ธรรมดามันจะได้ EXP 1 มันเสียดายนะ โอเคเขามีทั้ง Therapy Ray เขามีทั้ง Healing Amount พวกนี้ผมน่าจะแพ้ครับผม โอ้ เตรียม Medical Kidnap เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วด้วยผมน่าจะไม่รอดนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนเถอะ Damage ผมมากกว่าเขานะทุกคนนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมึง Counter Attack จัดมา โอเค ตรงนี้แน่นอนครับผม Magic Dodge นะฮะ โอเค มีคนเล่นตีกี่คนยังมีคนนึงอันดับหนึ่งของบอร์ดด้วย คนคนนั้นอยู่อันดับหนึ่งของบอร์ดเอา Attack Miss มานะ Dodge Boost จำเป็นไหม มันจำเป็นอยู่แล้ว เอามานี่ แล้วก็รอฮะ ตอนนี้ผมต้องการ Freeze Damage หรือไม่ก็ Therapy Ray นะฮะ น่าจะแย่งกันรัวๆ เพราะว่ารอบนี้หลายๆ โอ้โห Freeze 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 โอ้ จะบ้า จะสู้รอดไหมวะเนี่ย โอเค Freeze Damage Level Max โอ้โห งานหยาบ งานหยาบมากๆ หมายถึงผมเนี่ยงานหยาบ เพราะดอกหนึ่งของเขาน่าจะ100กว่าๆเกือบ300นะ โอ้โห ดอกหนึ่งเนี่ยแป๊บเดียว damage ขึ้นพันเลยทุกคน หลบไม่ค่อยพ้นด้วยนะ เจ้ากอบลินที่มา combo กับ skill magic damage มันอยู่ในระดับเทพอยู่แล้วนะ ผมต้องรีบหา freeze damage ตรงนี้ขอเอาเป็น random นะฮะ Fury Crit เนาะ แล้วก็เอา Freeze Haste เอามา แล้วก็เอา Crit Freeze โอเค แค่นี้ผมก็จะได้ Freeze Damage มาเพิ่ม 1 อันละจัดมา แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมน่าจะเอาเป็น Counter Attack ตรงนี้นะฮะ เพราะว่ามันเป็น skill rare มันจะได้ EXP เพิ่มขึ้นนะ อย่างน้อยๆเลือดก็เพิ่ม แล้วก็จะได้สายตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วย เอามาเลยแล้วกันนะ โอ้โห ไอ้เหี้ยของดีทั้งนั้นเลย เอา Freeze Shell ไอ้เหี้ยต้องเอา ต้องเอา อดใจไม่ไหวนะฮะ คือพอ skill Branch มันขึ้น 3 ดาวอ่ะ ผมจะโดนตีเบาลงด้วย แล้วก็ค่า base Dodge ของผมก็จะมากขึ้นด้วย คือผมมีโอกาส save เลือดมากขึ้นอ่ะทุกคน เบาๆ ติด cri เออ ไอเวนโอเค โอเค ไม่เป็นไร คือผมมีโอกาสรอดตายมากขึ้นนะ แต่ว่าก็ยังแตกไอเวนเฮ้ยฮิวเบาไปว่ะ การแปะ freeze ของผมเริ่มที่จะเยอะแล้วนะ แต่ผมยังไม่พอใจนะ การแปะ freeze ของผมเริ่มจะเยอะละ แต่ผมยังไม่พอใจSpirit Contract 1 อันนะฮะ Persistent Explosion 1 อันดีไหม จะได้มี no action damage ไป 1 อัน ก็เอามาไว้อันหนึ่งมา อุ้ย life steal damage ผมต้องการมาก เอามาเลยไอเวนมา จะได้ขึ้นสายสักทีนะ เพื่อนๆ ผมอยากได้ Therapy Ray มาก ไอ้นี่ก็ต้องการ ไอ้นั่นก็ต้องการ ผมจะเอา Therapy Ray กูจะเอา Therapy Ray ไอ้เหี้ยเว้ย เน้น save เลือดก็แล้วกันนะ ขอนะ รอบนี้ โอ้เขากำลังจะขึ้น 3 ดาว เขากำลังจะมีเจ้าHoly Explosion มาแล้วนะฮะ แต่ว่าผมก็จัดเต็มอัตราศึก ผมจะได้ฮิวเลือดด้วย ไอ้นี่ผมน่าจะชนะนะ โอเค good เนี่ยเพื่อนๆเห็นป่ะ ulti ของผมเริ่มแรงแล้วนะ เพราะว่าผมมี healing นะฮะ ulti ของผมเริ่มจะแรงแล้วนะ ทันป่ะเนี่ยพ่อหนุ่ม อันนี้ผมจะเก็บเงินนะฮะ แม่งเอ้ยตะบะแตก คือมันเป็น combo ที่สุดยอดด้วยตัวมันเองเนาะ แล้วก็ talent ของผมอะถ้าอีกฝั่งหนึ่งโดนแปะ frost รัวๆจาก freeze shell พวกเนี้ย ผมจะมี auto heal เรื่อยๆ แล้วพอมี auto heal ขึ้นมาทุกๆ 1 วิอะ Therapy Ray ก็จะจ้วงรัวๆนะ แล้วนั่นหมายถึงผมก็จะได้ save เลือดไงนะฮะ ถูกปะเดี๋ยวรอบหน้าจะเอา Healing Rage ตรงนี้ดีไหม คำตอบก็คือ no นะฮะ เพราะว่าผมมี Fury Extension ตรงนี้ ผมเอามันขึ้นสายไวกว่าครับผม มาแล้วว่ะเคียวเซียวจันมาแล้วว่ะ น่าจะเป็นเจ้ากอบลินตัวนี้นะ ใช่เปล่าวะ ดูจากชื่อ อ่ะ เจอเจ้ากอบลินยังไง ตัวนี้เปล่าเนี่ย โอเค ดูจากที่เคียวไม่ออกมา น่าจะไม่ใช่เจ้าตัวนี้นะ มาเด้เบาๆระเบิดมึงไอ้เยี่ยม ulti ยังไม่ถึงไอ้สัตว์เอ้ย จริงๆ ulti ยิ่งไปช้ายิ่งดีนะ เพราะ damage ผมจะเยอะมากนะ แต่มันช้าเกินไอ้เวนบ้าจริงๆเอา Freeze Dodge นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Spirit Contract 1 อันเนาะ ตรงนี้เอาอะไรดี กระดึบกระดึบปึ๊บปึ๊บไอ้นี่ใกล้ขึ้นสายจะได้เติมเลือด เอา Random ดีกว่า โอเค ได้ Haste Control มานะฮะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันยังเติมเลือดให้ผมได้นะฮะ ยังเติมเลือดให้ผมได้ 2 4 5 ยังได้อีก 15 หน่วยยังได้อยู่นะฮะ ค่า cri ตรงนี้เอามาใช้กับอะไรดีนะนะฮะ Hidden Blade ยังไง รอบนี้ผมขอทวงบัลลังก์คืนแล้วกัน damage ผมอ้วนเลยว่ะ ดูจากเลือดที่เขาไหลเป็นน้ำแบบนี้ผมน่าจะชนะนะทุกคน 1 2 3 เรียบร้อย ulti กู 900 กว่า มึงแตกแน่ เห็นเปล่าเนี่ย total HP recovered during travel ตอนที่ค่อยๆไป ถ้าระหว่างที่ไปอยู่มี healing area ขึ้นแล้วมัน heal 4,000 ลูก damage นี่ก็ 4,300 แล้วว่ะนะฮะ อันนี้ผมจะเอา Crit Defense นะฮะ Uplifting ผมไม่ต้องการอ่ะ ผมจะกดไว้ ไม่อยากได้อ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดกดขึ้นมามันก็จะได้ Healing ใช่ป่ะ เอามาก็ได้นะ มา เอามา แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Vanguard อ่ะ ไหนๆมันก็ขึ้นมาแล้วนะ คือตอนนี้ง่ายๆเลยคือผมตั้งใจจะเติมเลือดนั่นเองนะทุกคนนะ ยังไงเจ้ากอบลินนะ อู้เลือดผมไหลเป็นน้ำไอ้เหี้ยมือแปะฟอนหนักจัง อู้ damage 7ด้วย เจ็บด้วย แพนด้าแตกไปอีกแล้วหนึ่งท่าน อันนี้ขอเป็น Fury Crit นะฮะ แล้วก็เอาเป็น Fury Dodge แล้วก็ ตี Haste War Time Frenzy ผมไม่อยากเอาอ่ะทุกคน ขอ Random หนึ่งครั้งนะฮะ Base Attack Share อ่ะ Haste Attack โอเค ขึ้นสายไปแล้วหนึ่งอันเนาะ แล้วก็เอา Dodge Boost หนึ่งครั้งฮะ แล้วก็ตรงนี้ขอ Random หนึ่งครั้งครับผม ได้ HP ครีมาของดีจัดมา การที่ผม Random เจอ HP ครีแบบเมื่อกี้หมายความว่ายังไงเพื่อนๆรู้ไหมผมจะได้ EXP 4 นั่นเองในเงิน 100 บาทนะ อันนี้ผมน่าจะสู้ได้เอาเบาอย่าติดคริอย่าให้ ulti มึงติดคริกูขอแค่นี้ เพราะถ้าเกิด ulti ติดคริใน damage 150 แบบนี้ผมพังแน่นะ อันนี้ ulti ผมจะติดคริได้ ยังไง ยังไงดี ยังไงดี เอาแปะไว้อันนึงนะ โอกาสติดคริ 20% damage คริโอ้โห คริ 24 โคตรไก่ แต่ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนนะฮะ Spirit Contract 1 อันนะ Attack Miss จัดมา แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Spirit Contract ตัวจะได้หนาขึ้นนะฮะ ไอ้นี่ถ้าผมเอาผมก็จะมีโอกาสได้พวก Cycle Loop ใช่ป่ะ โอ้ย เอ้ย ไอคนที่มีเคียวเซี่ยวจันแตกไปแล้วใช่ไหม ไอ้นี่เคียวเซี่ยวจัน แล้วมึงจะเอาไปทำบ้าอะไรวะไอ มันชื่ออะไร ไออ้วนชมพู่นะฮะ อ่ะเจ้ากอบลินนี่ยังเป็นตัวอันตรายสำหรับผมเสมอนะฮะ เพราะมันเก่งครับผม ยิ่งรอบไหนที่เขามี magic damage หนักๆนี่คือหายนะผมอะ ไม่รอดไม่รอดหมายถึงผม ulti ยังไม่ถึงเลยนะ แสดงว่าเขาแปะ freeze นี่หนักกว่าผมซะอีกนะฮะPre Battle Haste จัดมา อันนี้การครีหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็เอาเป็นHaste Decay หนึ่งอันเนาะ แล้วก็Pre Battle Haste อีกอันหนึ่ง เลือดเหลือ 13 ผมยังเติมเลือดได้อีก 2 อันตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวน่าจะเป็น Fury Dodge ตรงนี้เนาะ เอามาตรงนี้แล้วก็ คริ แล้วก็ Dodge Healing Dodge จัดมา แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะได้เอา Rec Haste เมื่อกี้นะฮะ เพราะว่าผมต้องการเติมเลือดครับผมตอนนี้ต้องยื้อเลือดนิดนึงละ ไม่งั้นไม่รอดนะฮะ โอ้ นิดนึงนิดนึง Damage 7 เหลือ 6 โอเค หลักๆ Damage คือ Freeze Damage เลือดเหลือ 6 Damage สูงสุดคือ 9 เอาเติมมาก่อน 1 อันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ไอ้นี่จะเป็น Fury Damage เอาติดไว้ เอามา เลือดเหลือ 9 Damage 9 งานหยาบว่ะ Crit Haste 1 อัน Healing Freeze 1 อัน ขอ Random นะ Healing Freeze อีกอันหนึ่งโอเค Damage 6 โอเค ถ้าผมชนะ ซึ่งโอกาสชนะผมสูง เพราะว่าเขาแพ้ทางผม ผมจะได้เติมเลือดอีก 3 นะ เออ ดี เจ้ากอบลินไปต่อยกันเองนะฮะ ตรงนี้ผมชนะ 1 ล้านเปอร์เซ็นต์ เออ โอเค good แต่หายนะยังไม่จบอ่ะ ผมเติมเลือดตรงนี้ได้ Perfect Rebound มาแล้วว่ะ ผมไม่เก็บเงินแล้วนะทุกคน ขอ Random นะฮะ โอเค ผมจะมี Perfect Rebound มาอันนึง ต้องเอา ยังไงก็ต้องเอา แล้วก็ตรงนี้ขอเอาเป็น Fury Dodge ยิ่งค่า Dodge เยอะ ผมยิ่งจะเล่นอย่างอื่นได้ง่ายขึ้น เลือดเหลือ 12 Damage 8 กับ 10 ก็อย่าไปหวังว่าจะแพ้สิ ผมต้องชนะนะ มา กูต้องชนะ จะไหวเปล่าวะ ไอ้จังเกอร์แนทมึงสู้เขาหน่อยนะ เพราะว่าผมอยากเจอคุณนะ เพราะว่าผมชนะคุณได้นะ ไอ้เหี้ยเว้ย ไหวป่ะเนี่ย โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว จังเกอร์แนทแตกไปแล้ว เรียบร้อย ไอ้บ้าเอ้ย แตกไปแล้ว ผมจะเอาอะไรไปสู้เขา Healing Haste โอเค ผมได้เลือดมา โอ้ย ต่อให้ผมได้เลือดมาอีก 3 หน่วย 8 3 24 นี่กูใช้โควต้าเต็มเปรี้ยหมดเลย เอามา ต้องใช้นะ มันก็ขึ้นมาแป๊บเดียวนะ แล้วผมก็จะโดนถาโถมอีกรอบนึงนะฮะ แล้วยิ่งอีกฝั่งนึงเล่นสาย freeze โอ้โห Holy Explosion ไอ้บ้าเอ้ย ต้องเอาให้หมดอ่ะ ผมไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ อ่ะโอกาสชนะของผมประมาณ 5% นะ สายตีเนาะโอเคมา Perfect Rebound มึงสวนหนักๆหน่อยสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนๆทำไมดูทรงดีทรงดีทรงดีไอ้เหี้ยเอ้ยเติมเลือดขึ้นมาผมชนะ A A แพ้ตัวนี้เอาแล้วว่ะผมชนะเจ้า A แต่ A แพ้ตัวนี้ยังไง ไอ้เหี้ยเอ้ยผมกำลังจะเจอไอ้เวนตัวนี้ A มึง คุณเอเซียนมึงไปตบมันไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคโอกาสชนะของผมคืออะไรวะ Frost Nova โอกาสชนะของผมคือ Frost Nova ใช่ไหม ผมจะรีจนกว่าจะเจอ Frost Nova Anti ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เจอกด random ไปแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้ย Dodge Spirit ไอ้บ้าเอ้ยตัวอ้วนขึ้นเล็กน้อย มา เฮ้ยเฮ้ยผมเจอคุณเอเซียนเมื่อกี้เอเซียนแพ้ผมมึงแตกแน่มึงแตกแน่เอเซียน ไอเวนเออกูเจอเอเซียนเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมชนะ เอาแล้ว พวกมึงแพ้อะไรวะเนี่ย ผมหลบได้แล้วจะมีการแปะ freeze น่าจะดีที่สุดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนครับ ผมชนะได้ไงวะแต่ผมมีโอกาสอีกแค่ครั้งสองครั้งนะเขาเหลือแต่ว่าเขาชนะครั้งหนึ่งผมแตก เอเซียนเอเซียนมึงแตกไปแล้วไอเวนไอเอเซียน เอา Dodge Share หน้าตัวจะได้อ้วนขึ้น เขาเล่นสาย Perfect ผมน่าจะไอ้นั่นแน่ๆเลยว่ะผมว่า ผมน่าจะเป็น Perfect Dodge อัดเขานะฮะเอา HD Clay นะ แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Freeze เอา Freeze Control ดีกว่าโอเค มายังไงคุณเหลือ2โอกาสผมเหลือโอกาสเดียวผมว่าผมชนะแล้วล่ะนะฮะ มายังไงมึงอุ้ย Frost Nova ไอเวนเบาๆ rebound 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 โอ้ไม่รอดเว้ย กัปตันกวินไอเวนเอ้ยโดน Frost Nova เมื่อกี้นะเนี่ยเพิ่งได้มาพอดีด้วย Frost Nova 2-3 พัน damage ถ้าไม่มีมึงแตกแน่นี่ขนาดมึงมี Frost Nova ช่วยมึงยังกำลังจะแตกเลยนะฮะ โอเคขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะและเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้เจ้ากัปตันกวินนะกัปตันกวินสายหลบลากันไปก่อน ดูแลสุขภาพกันด้วยฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมบ๊ายบายจ้าวู้นะฮะกัปตันกวินไอเวน เก่งอยู่นะ